สวัสดีครับ สวัสดีไปยังผู้ที่ติดตามทุกท่านนะครับ ตอนนี้ท่านกำลังรับชมอยู่กับช่างแม็กมอเตอร์คาร์ซื้อขายรถบรรทุกมือสองนะครับก็ฝากทุกท่านช่วยกดติดตามนะครับ กดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับ วันนี้นะครับอยู่ที่สำนักงานขนส่งจังหวัดมหาสารคามนะครับ วันนี้พามาชมเจ้า ISUZU NQR หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ รุ่นฮิตรุ่นยอดนิยมนะครับ อีกหนึ่งรุ่นที่ถือว่าได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยนะครับ ช่วงนี้วันนี้นะครับเราเอารถเข้ามาจดทะเบียนนะครับ ทั้งสองคันเลยนะครับกำลังรอตรวจสภาพอยู่ที่สำนักงานขนส่งนะครับ จังหวัดมหาสารคามนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วลูกค้าที่ ซื้อรถกับทางเต็นท์เรานะครับ ก็คือมั่นใจเรื่องเอกสารนะครับ สามารถโอนได้ทุกคันปลอดภัยอย่างแน่นอนนะครับ หากรถคันไหนนะครับโอนไม่ได้นะครับ มีปัญหานะครับ เรายินดีที่จะคืนเงินให้กับลูกค้านะครับ เต็มจำนวนนะครับ วันนี้เอารถเข้ามาจดทะเบียนนะครับทำป้ายใหม่นะครับ แล้วก็ต่อภาษีใหม่ทั้งสองคันนะครับรถคันนี้เพิ่งต่อเสร็จใหม่ๆสดๆร้อนๆทั้งสองคันเลยนะครับ ใครที่ หาอยู่นะครับ อยากได้เป็นคอกบรรทุก หรือว่าจะเอาไปทำเป็นรถสองแถววิ่งรับส่งพนักงานนะครับ เราก็จัดให้ได้ทุกแบบทุกประเภทเลยนะครับจะเอา ใส่ชุดแต่งใส่หมวก ใส่สเกิร์ตนะครับ เราก็ทำให้ได้นะครับ ลูกค้าอยากได้เป็นแบบไหนนะครับ ก็เข้ามาดูที่ร้านเราได้นะครับพิกัดร้านเราตั้งอยู่ที่ อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับ หรือท่านไหนนะครับมาไม่ถูกนะครับ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม สี่ เจ็ด สาม เจ็ด สี่ สอง เก้า นะครับ และเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง หก สี่ แปด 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 เก้า เจ็ด นะครับ มาครับวันนี้พามาชมนะครับทั้งสองคันเดี๋ยวเปิดราคาไปเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการ เสียเวลานะครับรถทั้งสองคันตั้งราคาเท่ากันครับ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ อยากได้เป็น คอกบรรทุกนะครับ เดี๋ยวเราก็ต่อคอกบรรทุกขึ้นให้ใหม่เลยนะครับหรือว่าอยากได้เป็นดัมเป็นอะไรพวกนี้นะครับ ก็เข้ามาพูดคุยนะครับ ที่ร้านเราได้เราจัดให้ ลูกค้าได้หมดนะครับ จะเอาไปวิ่งงานประเภทไหนอะไรยังไงเข้ามาคุยกันนะครับ อันนี้ก็คือเอาเข้ามาจดก็คือทำเป็นกระบะคาโก้กันไปก่อนนะครับ ก็ตัวแรกนะครับ เป็น รุ่นเดียวกันทั้งสองคันเลยนะครับ ให้ดูสภาพคัสซีช่วงล่างก่อนนะครับ สภาพคัสซีสีเดิมๆครับ สภาพคัสซีเดิมๆนะครับ ส่วนมากผมจะ ยังไม่พ่นสีนะครับ คือจะไว้เดิมๆ ถ้าลูกค้ามาเห็นแล้วลูกค้าอยากได้ให้ทำสีให้พ่นสีใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวจะจัดการให้นะครับ ส่วนมากจะเอาไว้เดิมๆนะครับ เพราะว่าคัสซีมันเป็น ถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญนะครับ ถ้าบางทีไปทำสีทำอะไรมาแล้วนี้บางทีมันเป็นเลือกคัสซีผุมาอย่างนี้นะครับ มาปูมาเก็บตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเราได้เห็นแบบเดิมๆนะครับ คือลูกค้าไปคือหนึ่งสบายใจได้เลยนะครับ ว่าคัสซีนะครับ เราไม่มีการย้อมมาอย่างแน่นอนนะครับ เป็นพวกสีสันพวกนี้เราก็เก็บงานให้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถือว่าเอาไปก็คือรถพร้อมๆใช้เลยนะครับ ลูกค้าเครดิตดีนะครับ ดาว เก้าหมื่น บาทได้นะครับ ก็จัดไฟแนนซ์ได้เท่ากันนะครับ รถ สองคันนี้ก็ ปีเดียวกันรุ่นเดียวกันเลยนะครับ จะเป็นตัวคัสซีใหญ่ทั้งสองคันนะครับคัสซีใหญ่ทั้งสองคันคือ เวลาบรรทุกอ้อยมันนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ สิบสี่ สิบห้า ตันก็คือใส่ได้สบายครับคัสซีใหญ่ตลอดเส้นจนถึงปลายเลยนะครับ อันนี้ก็คือยังเก็บงานยังไม่เสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็วันนี้เอารีบเข้ามาทำการโอนแล้วก็จดทะเบียนก่อนนะครับ เดี๋ยวพามาดูคันที่สองกันเลยนะครับ คันนี้ก็สวยเหมือนกันครับ เก็บงานแล้วเรียบร้อยนะครับ อยากได้คอกก็ เข้ามาเดี๋ยวจัดให้เลยนะครับ ยอดจัดไฟแนนซ์ สี่แสนบาทนะครับ เก็บงานติดสติกเกอร์ติดติดพวกสติกเกอร์สะท้อนแสงพวกนี้ให้เรียบร้อยหมดเลยนะครับ คันนี้จะเป็น พื้นเหล็กนะครับ พื้นเป็นพื้นเหล็กนะครับ สภาพภายในเดี๋ยวดูภายในกันก่อนนะครับ สีพวกนี้ก็รถจริงๆรถบางเดิมมานะครับ แต่ว่าด้วยสีสันที่ว่ารถมันก็อายุสิบกว่าปีแล้วนะครับ บางคันก็มีซีดบ้างไปตามกาลเวลานี้ไหนได้ทำก็คือเก็บให้ลูกค้าใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ แต่ว่าเราทำแค่ข้างนอกนะครับ พวกภายในก็เป็นสีเดิมๆนะครับ สติกเกอร์พวกนี้สีสันภายในก็คือข้างในเดิมหมดนะครับ เป็นเบาะพวกนี้ขาดแล้วก็หุ้มให้ใหม่นะครับ หุ้มให้ใหม่ มีแอร์พวงมาลัย power พร้อมนะครับ รถคือสภาพสวยครับ อันนี้ยังคือยังเก็บงานยังไม่เสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวเอาไปที่ร้านเราจะเก็บงานกันอีกทีนึง แล้วก็จะมารีวิวให้ ดูกันไปเป็นคันๆอีกทีนึงนะครับ ให้มันละเอียดชัดเจนมากกว่านี้นะครับ สภาพคัสทรงคัสซีนะครับ สภาพคัสซีคันนี้สวยเลยนะครับ สภาพคัสซีสวยเลยนะครับ สภาพคัสซีเป็นยางพวกนี้ก็ ดอกยางยังเหลือเยอะนะครับ เป็นแหนบพวกนี้ก็เสริมมาแล้วนะครับ ใครที่หาอยู่นะครับ ช่วงนี้ก็ใกล้ถึงฤดูเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ ฤดูที่จะวิ่งข้าวแล้วก็วิ่ง ไร่อ้อยไร่มันนะครับ ช่วงนี้ลูกค้าก็หารถ ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แล้วก็ รถก็เริ่มที่จะหายากมากขึ้นนะครับ เพราะว่าถึงฤดูเก็บเกี่ยวก็ไม่มีใครอยากขายรถนะครับ ราคารถก็อาจจะดีดไปมากกว่านี้นะครับ ถ้าใครที่หาอยู่ก็รีบเลยครับ ช่วงนี้ราคาถือว่ายัง จับต้องได้นะครับ มีเงินสดก็ขายสดครับ ไม่มีเงินก็ขายเงินผ่อนครับ เราจัดให้ได้หมดนะครับ เดี๋ยวถ้าขึ้นคอกขึ้นขึ้นอะไรเสร็จเนี่ยน่าจะสวยมากกว่านี้ครับ อันนี้เอาเป็นแบบคาโก้กันไปก่อนนะครับ มันพวกกันชนด้านข้างพวกนี้ก็ทำให้ทุกคันอยู่แล้วนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ ก็คือวิ่งออกไปเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ ว่ารถ ออกมาจากที่ไหนนะครับ เป็นพวกยางพวกนี้ยัง เหลือเยอะๆเลยนะครับ ดอกยางเหลือเยอะนะครับ รถส่วนมากเราคัดสภาพมาให้ทุกคันอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเหลือไปเก็บงานอีกนิดหน่อยนะครับ อันนี้คันนี้จะ เป็นพื้นไม้นะครับ คันนี้จะเป็นพื้นไม้ ใครอยากได้เป็นเหล็กก็เอาคันเหล็ก คนไหนอยากได้เป็นไม้ก็เอาคันที่เป็นพื้นไม้นะครับ ก็มี ให้เลือกหลายแบบหลายคันอยู่นะครับ อันนี้ก็กำลังรอคิวนะครับ ตรวจสภาพนะครับ ให้ดูคัสซีคันนี้ของฝั่งด้านนี้นะครับ ราคาเท่ากันนะครับ สี่แสนเก้าหมื่น ทั้งสองคันนะครับ ยอดจัดไฟแนนซ์ สี่แสน บาทนะครับ อยากได้คอกก็ทำให้ได้นะครับ หรือว่าจะเอาเป็น เป็นหมวกนะครับ ใส่หมวกใส่ชุดแต่งพวกนี้ก็ จัดให้ได้หมดนะครับ วันนี้ก็จะน่าจะจดทะเบียนเสร็จนะครับ พอจดทะเบียนเสร็จแล้วค่อยจะ ไปขึ้นข้อขึ้นอะไรก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็สำหรับ คลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกท่านนะครับที่ ติดตามนะครับ คลิปเรามาโดยตลอดนะครับ แล้วก็ นะครับฝากไปด้วยนะครับ ใครที่กำลังมองหารถบรรทุกหกล้อมือสองไปไว้ใช้งานนะครับ ฝากด้วยนะครับ ร้านแม็กมอเตอร์คาร์อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม สี่ เจ็ด สาม เจ็ด สี่ สอง เก้า นะครับ และอีกหนึ่งเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง หก สี่ แปด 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 เก้า เจ็ด นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวรถแต่ละคันเสร็จเรียบร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวผมจะ มาลงรีวิวให้อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณและสวัสดีครับ